เขาไม่อยากเหวยเลยอ่ะ
ดูรางวัลก่อนครับขอบคุณนะครับ
ไปไหนมันลำบากไปหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าไปให้ไม่โอ้ย
เอ๊ะ
โอ้โหเดินป๋อเลย
โอ้
อันนี้สบายมากเดี๋ยวเขารอนานขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
อันนี้ยาตัวนี้ดี กินแล้วหายเดินคล่องเลยนะเพคะ
หายแน่นะป้า
นี่มันต้องอย่างนี้
โอ้ย ดูสิเนี่ย จะทำอะไรก็ลำบากไปซะทุกอย่างเลย
ขอบคุณนะครับสำหรับ ทางด้านรางวัลออนไลน์ครับ
ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ไหวไหมเพคะให้ป้าไปช่วยไหม
เดี๋ยวนี่ป้า ชีเขาไม่อยากกินเลยยามันขมนะป้านะ
ไม่ขมหรอกเพคะหม่อมฉันเลือกยาตัวดีเข้ากับสีชุดเลย
ไม่เอาหรอกชีเขาไม่กินหรอกยามันขมนี่
ไม่ขมไม่ขมอันนี้องค์หญิงต้องเสวยนะเพคะถ้าเกิดว่าองค์หญิงไม่เสวยเนี่ยเดี๋ยวหม่อมฉันจะโดนว่าเอา
ก็บอกว่าไม่อยากกินไงล่ะป้าทำไมป้าชอบเราหรือแบบเนี้ยบอกว่าไม่กินไม่กินเราหรือขัดใจอีกแล้วก็ขัดใจขัดใจ
เออ นิดหนึ่งนะเพคะ
เอาละครับ
ว้าย
ขัดใจไม่ได้ครับ
ว้ายองค์หญิงเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละครับ มาแล้วผู้เป็น
ช่วยด้วย
เสียงทอง
บิดา
ช่วยด้วยเอาฝ่าบาท
เสียงทองอะไรเป็นไรเนี่ย อะไรอีกแล้ว ฮะ
ดูรางวัลใครด้านนี้ด้วยหนูน้ำเพชรป่ะเนี่ยลูก
พ่อ
ด้านนี้ครับ
เป็นอะไรล่ะฮะ
ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมฉันพาไป
หม่อมฉันหายแล้วหายแล้ว
อ้าว
ปสีโบ
หายง่ายมั้งเหรอ
ขออนุญาตด้วยนะคะ
ไปขัดใจอะไรลูกอีกฉันบอกแล้วใช่ไหมฮะเขามีโรคประจำตัวอยู่แล้วจะมาอะไรอย่างนี้
คือ คือว่าองค์หญิงน่ะดื้อสิเพคะวันนี้ไม่ยอมเสวยยานะเพคะ
ไม่กินยา
ขออนุญาตนะคะ
ใช่เพคะแล้วเมื่อไหร่จะหายล่ะเพคะ
เชียงทอง
เสด็จพ่อ
ทำไมไม่เหวยยาล่ะลูก
ก็ยามันขมนี่ไหมคะหม่อมฉันน่ะเบื่อจะแย่อยู่แล้ว
ใครเขาบอกว่าผม
กินง่ายจะตายเพคะ
เชียงทองไม่อยากอยู่แล้วถ้าเป็นภาระกับเสด็จพ่อฉันอยากตายอยากตาย
นี่ จะพูด
เออ
แล้ว
อย่างนี้ได้ยังไงถ้าเจ้าไม่อยู่แล้วพ่อจะอยู่กับใครล่ะลูกนะลูกนะเพราะฉะนั้นแล้วกินยาให้หายเมื่อหายเป็นปกติลูกเชียงทองก็จะได้ออกไปเที่ยวเล่นกับคนอื่นเขาได้
เสด็จพ่อ
ใช่เพคะ
หม่อมฉันไม่อยากอยู่
สักกึ๊กหนึ่งก็ได้ลูกอ่ะ
กึบกึบหนึ่งกึบหนึ่ง
ไม่เอาไหมคะมันขมอ่ะ
จิบจิบเอาก็ได้ลูก
จิบจิบ
ไม่เอาอ่ะ
กินกินเหมือนอยู่บาร์นะเพชรนั่นแหละบาร์
นะฮะ
ไม่เอาอ่ะ
กินน่ะ
อ่ะถ้าไม่กิน
อ่ะ
เดี๋ยวพ่อกินให้ดูเป็นตัวอย่างพอพ่อกินปุ๊บเชียงทองกินตามพ่อปั๊บเลยนะ
เอา
กินเลยเพคะ
อ่ะดูนะภาษีโบดูนะเออ
เห็นไหมเพคะโอ้
คุ้นเกลือไม่เป็นนะครับแต่กินเป็นตัวอย่างให้ลูกได้เห็นนะครับ
โอ้ เป็นไงเพคะ
เอาแล้วครับ
สดชื่นไหมเพคะอันนี้ยาตัวดีเลยนะนี่นี่เป็นไง
โอ้
คอกูแห้งพอดี
ถึงว่าดิ
เออเขาอยากสู้
เสด็จพ่อมันขมใช่ไหม
ผมที่ไหนแล้วลูกหวานเจี๊ยบขนาดนี้
ฉันบอกแล้ว
หวาน
ขมจะตาย
นี่ เชื่อพ่อสินะลูกนะนิดหนึ่งนะลูกนะเดี๋ยวกินแก้วนี้เสร็จเดี๋ยวพ่อพาไปโดดน้ำหลังวัดเลยลูก
คะ นี่เลย
ไอ้ลูก
ไม่เอาหรอกเสด็จพ่อ
นะนิดหนึ่ง
ไม่เอามันข
อ่า
นิดหนึ่งสักนิด
มอ่ะ
นิดนึงนิด
หนึ่งนะ
ไม่เอาฉันไม่กิน
นึงไปคะ
อ้าว
กินง่ายจะตาย
ไม่กินก็ไม่กินเดี๋ยวพ่อกินให้ดูเป็นตัวอย่าง
อ่ะ
นะไอ้เรื่องอย่างเงี้ยพ่อถนัดอยู่แล้วเออ
ไม่เห็นจะเป็นไร
อยากให้ลูกหาย
จะดูนะ
เอาเลยไหมคะ
ครับเนี่ยด้วยความรักลูก
สบายใจ
เลยรับทานเป็นตัวอย่าง
แน่เลย นี่เห็นไหมมันไม่เห็นมีอะไรเลย
ท่านผู้ชมที่เรา เมื่อทานยาเข้าไป
ไหนเขาบอกว่า
กิน
มากๆแล้ว
ขม เนาะ
อาการชักเริ่มออกแล้วครับ
ยาหวานเจี๊ยบขนาดนี้
เออ สบายสบายกินง่ายอืม
เฮ้ย
อ้าว
เสียงฉันเป็นขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยใครเอาใครเอารถพ่วงมาคว่ำวะเนี่ย
ฮะ อะไรอะไรวะ
ฮะ
อีโบ
ใครคะ
นี่มันยาอะไรเนี่ยทำไมสภาพเป็นอย่างนี้
เออเดี๋ยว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 ผมฉันถามหน่อย
ฮะ
ยาเนี่ยมันขมหรือหวานเพคะ
เอ้ามันก็หวานสิวะ
ฮะ
ก็
โอ้โหของฉันหยิบผิด
หยิบอะไร
หยิบยาถ่าย
อ้าว
โอ้
อย่าตายตายแล้วเนี่ยของพออยู่ไม่ได้แล้วขอตัวก่อนนะลูก
หมดแล้วกู อ๋อ ฟาบาทขอประทานอภัยเพคะ
โอ้ยตายอย่า
โอ้ยโอ้โห คล่องคล่องตูดเลยมั้งน่ะ
เจ้าของรถ บีเอ็ม นะครับทะเบียนสามศูนย์ศูนย์สามครับขยับรถด้วยครับสามศูนย์ศูนย์สามนะครับ
โอ้ย
ป้า
อันนี้อีกตัวหนึ่งไหมคะ
จะเชียงทองกินแล้วจะเป็นอย่างเสด็จพ่อหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้หนักกว่าเดิมเลยไหมคะโอ้ยล้อเล่นล้อเล่น
ไหน
อ่ะตัวนี้เลยไหมคะ
อันนี้น่าจะเป็น น้ำแดงหรือเปล่าป้า
ในขณะที่นางสีโบกำลังปรก
หายแน่นะ
เชียงทองอยู่นั้น
ผสมสกัดบลูเบอร์รี่
ก็มีเสียงหนึ่งดังแว่วเข้ามาณสถานที่นี้ครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ตัวเนี้ยหายแน่นอน
ซามากเลยป้า
หั วใจ
บลูเบอร์รี่
ดวงนี้ ยังไม่มีนางเอก
เก่งมากเลยเพคะ
ฟ้า ยังไม่ เสก
เชียงทองได้ยิน
ให้เจอนางเอกสักคน อยู่จนป่านนี้
นิดหนึ่งนะเพคะ
ยังไม่รู้
เออ
วิธีเริ่มต้น
ยังไม่หมดเลยเพคะ
หัวใจ ยังไม่เคยโดด
องค์หญิงองค์หญิงเออเออ
สาวคนไหน เอาใจ เธอ
เหลืออีกหน่อยหนึ่งนะเพคะ
ป้า
กินเสวยให้หมดเลย
ป้าสีโบ
เพคะ
ป้าได้ยินเสียงคนร้องเพลงหรือเปล่าจ๊ะ
เออ เออป้าก็ได้ยินว่าว่าสงสัยใครจะเปิดวิทยุ
ไม่ใช่จ้ะป้าต้องมีคนร้องเพลงอยู่แถวนี้แน่ๆเลยร้องเพราะถูกใจเชียงทองเหลือเกินจ้ะที่อย่างนั้นนะเดี๋ยวป้าน่ะไปบอกให้เขาร้องใหม่นะป้าบอกว่าเชียงทองอยากฟังจ้ะ
เออ ขอเดชะเออป้าไม่รู้จะไปตามไอ้คนร้องที่ไหนนะเพคะ
อ้าว
เขาเปิดเทปเปล่า
ก็ป้าก็ได้ยินไม่ใช่ได้ไงก็อยู่แถวนี้นั่นแหละไปบอกให้หน่อยนะบอกว่าเชียงทองอยากฟังนะป้า
ก็ก็ได้ แต่ว่าเอา แต่ว่าองค์หญิงยังกินยาไม่หมดเลยนะเพคะ
เอ๊ะก็บอกว่าให้ไปบอกให้หน่อยยังไงล่ะจะไปไม่ไปไม่อยาก
ก็คือ
เอาละครับ
ไปใช่ไหมไม่ไปค่ะ
คือ
ขัดใจไม่ได้ชักอีกแล้วครับ
เฮ้ยเสียทอง อะไรอีกนะลูก โอ้ย
ช่วยด้วย
อะไรเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย นี่ เดี๋ยวอะไรอีก ฮะเป็นอะไรอีกพระสิโบ
ฝ่าบาท ก็ก็องค์หญิงน่ะสิไม่ได้ยินใครเขาร้องเพลงก็ไม่รู้ไหมคะ
อ้าวแล้วเป็นอะไร
ก็จะให้หม่อมฉันนะไปตามอ่ะ
ใช่ไหมคะ
องค์ฉัน
คนร้องเพลงเนี่ยเสียงพ่อถูกใจเชียงทองเหลือเกินไหมคะ
ใจเย็นสิลูก
หม่อมฉันอยากฟังนะเสด็จพ่อ
อยากฟังเพลงเอ้าก็ไปตามคนร้องเพลงมาก็หมดเรื่องแล้ว
เพคะ
ถ้าอยากฟังเพลงเดี๋ยวหม่อมฉันร้องได้หัวเอะเอะหัวเอะเอะ
ไม่เอา
ไม่ไม่เอา
เอะเอาอะไรกันเล่า
ไปเร็ว
ไปบอกให้หน่อยนะป้านะดิเมื่อมันมีเสียงมันก็ต้องมีคนร้องสิป้า
เออ
มันมันฉันไปทางไหนแล้วเพคะ
ก็แถวนี้นั่นแหละจะไปไม่ไป
แถวไหน
ถ้าไม่ไปนะเดี๋ยวช้า
ไป เฮ้ย สีบอ
เอาตบ
ป้าเฮ้ย
โอ้ยหายพอดี
มันหน้าที่นางเอกเขา
อ๋อของเขา
ไปเลย
รีบไปตามมา
ไปตามตัวมาให้
รีบไปรีบ
ก็ได้
ได้นะ
มา
เพคะ
เสด็จพ่อฉันอยากฟังเพลงนะเพคะ
ใจเย็นนะลูกนะ เออเดี๋ยวรอพระศรีโบกลับมาแล้วทีนี้แหละลูกใจเย็นๆไว้นะ
เสด็จพ่อ
เป็นหน้าที่ของนางสีโบ
จะไปตามที่ไหนแล้วเนี่ยเพคะ
รีบไปนะป้า
อุ้ยแล้วนักร้องอยู่ไหนก็ไม่รู้
ต้องออกไปตามหานักร้อง
แม่ช่วยฉันด้วย นักร้อง
จะเจอเจอ